เราเป็นคนชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราชอบสอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ทีนี้ถ้ามาทำที่ StartDee อ่ะ คือ StartDee ก็เป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ใช่ไหมมันก็จะเข้าถึงเด็กๆได้มากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาสอนที่ StartDee เราก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบคือสอนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เหมือนได้ช่วยเด็กในวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ เอาจริงๆคือเทคนิคมันมีเยอะมาก แต่ว่าส่วนตัวที่พี่คิมใช้แล้วรู้สึกว่าดีมากๆก็คือเหมือนทำตัวให้เหมือนเราอยู่ในโลกที่มีแต่ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราไปไหนใช่ไหมเราอ่านป้ายเราก็พยายามอ่านภาษาอังกฤษสังเกตภาษาอังกฤษในห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาอยู่ที่บ้านอ่ะจริงๆอ่ะเป็นคนไม่เอามือถือเข้าห้องน้ำก็คือจะไปนั่งอ่านแชมพูนั่งอ่านแบบเหมือนป้ายแชมพูป้ายสบู่ฉลากยาต่างๆอะไรเงี้ยมันช่วยให้เราอะจำศัพท์ได้เยอะมากๆเลย อีกเทคนิคนึงก็คือว่าอ่ะมันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์เนาะคือเป็นคนที่ชอบดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆก็คือดูไปดูซ้ำไปเรื่อยจนเราจำพล็อตเรื่องได้แล้วเราก็เริ่มเปิดเป็นซับภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราแบบรู้ภาษาอังกฤษที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ได้ศัพท์ใหม่ๆด้วยนะคะก็คืออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่พี่ขิมเป็นคนเรียนรู้มาเนาะแล้วสุดท้ายก็คืออาจจะเป็นเหมือนแบบเวลาที่เราต้องการหาข้อมูลอะไรเนาะคือโลกเนี้ยมันเหมือนตอนเนี้ยมันอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงทุกอย่างแล้วเวลาเราอยาก search หาข้อมูลอะไรเช่นอะง่ายๆเลยอาจจะแต่งหน้ายังไงอะไรเงี้ยแทนที่เรา search เป็นภาษาไทยใช่ป่ะลงรองพื้นยังไงเราอาจจะ search เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็จะได้ศัพท์ในแบบหมวดหมู่เหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ทำให้แบบเราสามารถเก่งภาษาอังกฤษจากชีวิตประจำวันได้มากขึ้นค่ะ โอเค ทำไมภาษาอังกฤษถึงสำคัญใช่ไหมคะ คือจริงๆ ขอพูดประโยคนี้แล้วกัน เขาบอกว่า English is a tool to social mobility นะคะ ก็คือประโยคนี้เป็นประโยคที่พี่ขิมแบบจำมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนได้เรียนมาจากครูคนหนึ่งเขาบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้เลื่อนชนชั้นทางสังคม คือหมายความว่ายังไง หมายความว่าอะการที่เรารู้ภาษาอังกฤษอะคือพูดจริงๆว่าจากเด็กคนหนึ่งที่พี่ขิมเคยเป็นแบบก็นักศึกษาคนหนึ่งธรรมดาเรียนโปรแกรมไทยไม่ได้เรียนโปรแกรมอินเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งคือไม่เคยคิดว่าจะได้แบบทุนไปเรียนต่อเมืองนอก แต่ภาษาอังกฤษอะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนได้ทุนการศึกษาไปเปิดโลกกว้างไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่เรารู้ภาษาอังกฤษอะมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆได้ไปเรียนรู้แบบโลกใบใหม่ที่แบบอยู่อีกซีกโลกนึงอะไรเงี้ยที่เราไม่คิดว่าเออจะมีโอกาสได้ไปเลยประมาณนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยภาษาอังกฤษอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆภาษาอังกฤษมันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นอะคือทุกวันนี้โลกที่เราอยู่อะองค์ความรู้ต่างๆอะเราก็อาจจะบอกได้ว่าเออส่วนใหญ่อะที่มันก้าวหน้าเนาะมันจะอยู่ในเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษอะจะทำให้เราเหมือนแบบรู้เร็วหรือว่ารู้เท่าทันโลกได้มากขึ้นค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากๆค่ะ จริงๆ ถ้าพูดง่ายๆก็คือครูนะคะ ครูที่นี่หน้าตาดีล้อเล่น <laughs> คือแต่ที่เนี่ยครูหน้าตาดีจริงๆนะคะ แล้วก็สอนดีมากๆ แล้วเราก็มีเนื้อหาครอบคลุมเนาะคือเรามี grammar ที่ครอบคลุมทุกเรื่อง ถ้าอันไหน search ไม่เจอสามารถมาบอกเราได้เลยนะ แต่เรามั่นใจมากว่าเรามี grammar ให้น้องๆครบทุกเรื่อง แล้วก็มี vocabulary หรือว่าคำศัพท์ที่ครอบคลุมแบบทุกคำอะที่ออกสอบอะไรเงี้ยน้องๆสามารถหาได้ในแอปพลิเคชันของเราได้เลย อันนี้คือเป็นจุดเด่นของแอปเราแน่นอนค่ะ โอเค 3 คลิปที่เคยสอนใน Start D ก็จะมีหนึ่งคือ present continuous เนอะที่อยู่ใน tense ของป .6 นะคะ แล้วก็จะมีทริคในการดู past perfect tense เรื่อง tense ของมปลายเนาะแล้วก็คำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับหมวด business หรือว่าหมวดธุรกิจค่ะ โอเคค่ะ เพลงช่วยจำในแอปจริงๆมีหลายเพลงมากนะคะ ที่แต่งโดยครูปุ๋งปิ่งของเราเนาะแต่ว่าที่จำได้แม่นเลยคือเป็นเพลง if clause ละกัน เพลงนี้คือช่วยจำแบบโครงสร้าง if clause ทั้งหมดนะคะ โอเค พร้อมแล้ว อันนี้บอกตัวเอง <laughs> พร้อมแล้วไป If I freeze water, it turns cold as a fact. If I work harder, I will get promoted. If I were famous, I would make more money. If I study harder, I would have passed the test. ที่คือเจ้า if clause ทั้ง 4 type ต้องจำไว้นี่แหละเจ้า if clause There must be a comma นะคะ โอเค น้องไปฟังเวอร์ชั่นที่เขาร้องดีๆ แล้วเวอร์ชันเต็มๆ ได้ที่ Let's Sing Along นะคะ ก็คือจะรวม if clause ทั้งหมดเลยนะคะเอาแค่นี้ดีกว่าค่ะ ขอฝากแอป Start D แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษละกันนะคะ อยากบอกน้องๆทุกคนว่าคุณครูที่นี่เนาะพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำคลิปออกมามาก ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอ หรือว่าการไปฝึกทำ quiz กันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่ Start D ค่ะ บ๊ายบาย